ที่ตัวรถเนี่ยมีอะไรเยอะมากจนเราบางครั้งก็แบบเอ๊ะจะถามอะไรดีนะ
<laughs>
อันนี้ยังมีเลยรู้จักเปล่า
คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ที่ตำหมากไง
อ่าเขาเรียกตะบันหมาก
เออเออเออตะบันหมาก
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เคยเห็นยายย่าไง
อ๋อผมเกิดไม่ทันอ่ะ
ก็มีตะบันหมากมีเต้าปูนเนี่ยเรียกว่าเต้าปูน
เต้าปูน
เขาเขาจะใส่ปูนใส่ปูนไว้เอาเอามาป้ายกับใบพลูกินหมากคนแก่
คือ ค่ะ อ๋อ
เรียกเต้าปูน
ก็ อ๋อเอาไว้เป็น
ปูน
อ่าจ้ะ
แบบว่า เรื่องราวอยู่ตรงนี้
จ้ะ
นะคะ
คน
เวลาเด็กๆเล็กๆมาเยอะชอบมาจับนู่นจับนี่เราก็บอกระวังนะนั่นโกรธใส่กระดูกเขากลัว
เออเออเออ
ไหนไหนครับ
ตอนแรกกำลังจะถามว่าคล้ายๆเหมือนกัน
<laughs> อ่า
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
แต่นี้เป็นแบบว่าสำหรับใส่ปูนแดงสำหรับคนแก่ที่แบบว่า
เป็น เออ ใส่ปูน
กินหมากอะไรอย่างนี้ก็เป็นเหมือนหลวงพ่อแบบจะเล่าเป็นเรื่องราวอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ว่านี่นะ
อืม
เป็นเอ่อที่คนแก่ตำหมากอะไรอย่างนี้นะคะ
สมัยก่อนกินหมากกันอะไรกัน่
ใช
พอรถแก่รถเก่า ต้องกินหมาก
อ๋อเออนะ
<laughs>
เออเราคิดไม่ถึงหลวงพ่อคะเห็นตรงนี้สติกเกอร์นี่คืออะไรคะ
อันนี้
มี
สถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆที่มามาทำรายการเกี่ยวกับด้านพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เรื่องรถด้วย
แสดงว่ามาหมดแล้วนะทุกช่องเลย
จ้ะ
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวเอา speed ใส่เข้าไปอีกช่องหนึ่ง
ยังมีช่องว่างพอดี
อ่าหลวงพ่อจะให้ติดละ
อ่า
<laughs> นะ
นะ
Unseen in Museum
ค่ะ ถัดมาจากนี้ตรงนี้ค่ะหลวงพ่อนี่คืออะไรคะ
อันนั้นเป็นภูมิ
ก็ใครเห็นจะสงสัย
เหมือนตูด
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเอาไว้ทำอะไรคะ
พูดถึง เป็นเอ่อเครื่องนวดเขาเรียกว่านมสาว
อย่างนี้นะครับ
นมสาว
พอได้ยินชื่อก็หายปวดแล้วได้ยินชื่อหายปวด
นมสาวมันด้วย อ๋อ บำบัดได้ด้วยแค่ได้ยินชื่อก็บำบัดแล้วแล้วก็เอาอันนี้มานวดอีกทีนึง
ใช่ คือ จะ เราก็จะวางไว้นวดหลังเราก็
อ๋อ
ใช้นอนทับนวดท้องนวดเอ่อ
อ๋อใช้นอนทับ
อ๋อ
อืมครับ
นวดขานวดท้องนวดหลังได้ก็จะหายปวด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออย่างนี้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังไม่เมื่อยก็
หายเมื่อย อ่า
<laughs> โยกไปนอน
ใช่
มาอันนี้ต่อค่ะหลวงพ่อนี่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นเกราะโบราณ
อันนี้ที่ใส่ใส่คอใส่คอคุณไง
เป็น
อะไรอะ
เวลาสมัยก่อนนี้ ควายจ่าฝูงหรือควายอะไรต่างๆเขาจะใส่เกราะนะ
อ๋ออ๋อเขาใส่แบบนี้เขาไม่มีกระดิ่งใช่ไหมคะ
แต่ เมื่อก่อนก็ใช้เกราะ
เขาเรียกว่าฮอกฮอกใช่ไหมครับ
แต่อันนี้อันนี้แปลกเขาจะมีลวดลายคงจะเป็น
อ๋อแกะสลักด้วย
เอ่อคงจะเป็นควายพวกเจ้าเมืองอ่ะ
อ่า
เจ้าเมืองสมัยก่อนเขาจะทำไร่ทำนาควายเขาจะพิเศษกว่าควายชาวบ้าน
อ๋อก็ตรงนี้ก็จะต้องมีแกะสลักสวยงาม
เออ
คือเป็นควายพิเศษนิด
อืม
เออธรรมดาก็จะเกาะ
นึง เพิ่มสิบบาท
อืม
ธรรมดา
ใส่ไข่ด้วย
เมื่อทำใหม่ๆเราใช้ลากสิ่งของก็มาประดับพิพิธภัณฑ์ขึ้นตากลงเขาเลยแต่เราก็ใช้ยางรถไถใส่
ค่ะ อ๋
อืมครับ
ให้เขาตะกุยเราใส่ใส่วินใส่เกียร์โลเพิ่มเข้าไป
อ อ๋อ
เป็นพั่วสำหรับขุดเวลาติดลม
อืม แบบว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
เตรียมพร้อมนิดหน่อย
เตรียมพร้อมถังน้ำมัน
ค่ะ
เป็นถังอะไรบางคนก็ถามมาโอ้หลวงพ่อทำอะไรอย่างนี้แล้ว โยมมาดูที่โน่นเห็นไหมหลวงพ่อหลวงพ่อคูณชี้หน้าว่า
ค่ะ เอ้ย
เรื่องของกู
เออ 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 เรื่องของกูนะ ไม่ต้องมาถามใช่ไหม
เออ
เออ นี่ไงข้างล่างนี้เหมือนที่อันเมื่อกี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าควายสามัญ
เออเอานะ ธรรมดา อ่าธรรมดา
ควายสาวมันนะครับ
เออ
ควายเขาเรียกว่า
คุณไปแบ่งชั้นวรรณะควายแล้วนะฮะ
อ้าวก็หลวงพ่อบอกไง
ก็
ว่าถ้าเป็นอันที่แกะสลักจะเป็นแบบว่าควายที่แบบว่าอยู่ในวังพิเศษหน่อยอะไรอย่างนี้
เป็นคุณควายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตะเกียงโป๊ะเขาจะมี
คุณควาย ตะเกียงโป๊ะ
เออตะเกียงจุดให้น้ำมันกัน
ค่ะ
น้ำมันกาติ้วไปไหนมาไหน หมดแล้วเราไม่ค่อยใช้หลวงพ่อเอามาทำเป็นไฟท้าย
อื
อันนี้มีกุ้งมีปลาหมึกด้วยนะครับ
ม คือ
โป๊ะแตก
โป๊ะอย่างเดียว
ก็ที่มันแตก
อ๋อ หลวงพ่อคะเห็นท่อยกขึ้นสูงขนาดนี้เหมือนแบบจะหนีน้ำหนีน้ำยังไงไม่รู้
เอ่อเมื่อปี สี่แปดน่ะน้ำท่วมลับแล
ใช่
ภูเขาถล่มดิน
ใช่เออใช่
ที่บริเวณทุ่งยางกับตลาดก็น้ำท่วมหมดหลวงพ่อก็ได้ใช้รถคันนี้ไปช่วยชาวบ้านขนอุปการะเราก็ยกท่อขึ้นมาให้พ้นน้ำ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อครับ
อืม จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยอุตรดิตถ์เนี่ยน้ำท่วมหนักมากเลย
จ้ะ
หลวงพ่อก็ได้นำรถคันนี้ไปช่วยด้วย โอ้ก็เลยทำท่อนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
เออเราท่อขึ้นมาเราก็ดูจากหนังสือการตกแต่งรถออฟโรดนะนะเอาเอาไปจากในหนังสือต่างๆค้นคว้าเอาแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
อืมครับ
เราก็ให้ช่างทำ
อ
หลวงพ่อก็ออกแบบเองทั้งหมดแต่จ้ะ
ืม หลวงพ่อเก่งทุกอย่างเลย เออ หลวงพ่อนิมนต์
เขาเก่งจริงครับ
มาข้างหน้าเลยนะคะ หลวงพ่อคะอันนี้เห็นอันนี้หลายอันแล้ว อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นที่ติดประตู ของ
ครับ
คนจีนสมัยก่อนเวลาไปไปไปที่บ้านเขาจะเคาะเคาะ
ค่ะ อ๋
ให้สัญญาณให้เขา
อ๋อ
อ
มาเปิดประตู
ครับ ครับ
อ๋อ
หลวงพ่อก็เอามาประดับรถนะ
ค่ะ อืม คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบว่าของเก่าของโบราณหมดเลย
อ่าเป็นของเก่าทั้งหมดนะจ๊ะ
เริ่มเชื่อแล้วว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ ไปข้างหน้ากันต่อดีกว่าค่ะ
ครับ
หลวงพ่อคะหนูเห็นแวบๆข้างในมีหีบสมบัติด้วย
หีบสมบัติหรือหีบศพครับ
เป็นเป็นเป็นเอ่อ
<laughs> หีบสมบัติ
เออ
สมสมัยโบราณเขาจะใส่สมบัติจริงๆไงนะ
เอ
อ่าครับ
อมา
เวลางานเทศกาลวันตรุษวันสงกรานต์ปีใหม่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเอาของออกมาประดับให้ลูกหลาน
อ
ครับ
ใส่แต่บริหีบสมบัติเราก็เอามาประประดับตกแต่งรถ
ื ม ค่ะ
เพื่อใส่เสบียงใส่เสบียงอาหาร
อืม
สมุดดินสอพวกของเล่นเราผ่านตามโรงเรียนไหนเราก็จะแจก
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อก็เตรียมของไว้เลยเวลาไปผ่านแล้วก็เอาไปแจกอืม
จะ เอ่อเตรียมของไปจะ จะ
หลวงพ่อคะหนูเห็นจานดาวเทียม
ก็
เอาไว้ทำอะไรคะ
คือเราเราเรามีวิทยุ
อ๋อครับ
อันนี้รับสัญญาณวิทยุได้จริงเหรอคะ
ภายใน เอ่อเอ่ออันนี้รับสัญญาณ
นี่คือเสาวิทยุ
เอ่อเราก็
ทำขึ้นมาเองด้วย
เห็นเอ่อพัดลมมันเสีย
ครับ
อืม
แต่แปลงเปล่าประโยชน์เราก็ทำให้เป็นจานรับสัญญาณจานดาวเทียม
ค่ะ เออเออเออเคบงเคเบิลจานดำอายเลยนะ
สวยงามไป
เออทำขึ้นมาเองด้วยอืมเป็นไงล่ะ
เออ หลวงพ่อแบบครีเอทีฟมากๆเลยครับ
มาก อาร์ตมากหลวงพ่อนะคะ
สุดยอดจริง ตอมครับ
คะ
นี่มีสัตว์มากมายเลยตอมครับ
ค่ะ
ถ้า คุณต้องเกิดเป็นสัตว์เนี่ยคุณเลือกที่จะเกิดเป็นสัตว์อะไรครับ
ไม่มีในนี้แน่นอนอะ
อะไรครับ
แมว
อืมทำไมครับ
ก็มันสบายดีอ่ะมันน่ารักด้วย
ผมผมอยากให้คุณเกิดเป็นม้า
หมาทำไมอ่ะ
ม้าจะได้คู่กับป๊าไง
มาถึงหน้ารถ
เริ่มมาที่ประตู
อ่าเป็นไงเห็นอะไรไหม
อ่า เป็นแบบสารพัดแบงค์นะครับท่านผู้ชม
อืมแต่ว่าแปลกๆทั้งนั้นเลยไม่เคยเห็นเลย
นั่นน่ะสิ
มาจากไหนคะหลวงพ่อคะ
ส่วนมากก็ญาติโยมที่ไปเที่ยวต่างประเทศมาเขาก็
ครับ
นำมามอบให้
ต่างประเทศนี่คือยุโรป
จ้ะ
ฝรั่งเศส ใช่ไหมคะ
มี จะมีหลายประเทศมี
มีไหมคะ <laughs> ไม่หรอกเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่ามีลาวพม่าเขมรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีไนจีเรียครับท่านผู้ชม
โอ้โห
มีหลายอย่าง
หลวงพ่อได้มายังไงนะคะญาติโยมมาให้
คือญาติโยมนำมามอบให้
อ๋อ
ครับ
ก็เราเห็นแล้วว่าเราตกแต่งรถเขาก็มามอบให้แล้วก็ติด
ค่ะ อืมอืมอืมนะหลวงพ่อติดทุกอย่างจริงๆนะญาติโยมให้อะไรมาติดเลยอ่ะเข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะ
จ้ะ จ้ะ เข้าไปดูข้างในจ้ะ
ข้างในอ่ะคือข้างนอกเนี่ยเห็นเหรียญมากขนาดไหนแล้วข้างในมหาศาลกว่าเพราะว่าแน่นมากติดแน่นมาก
ทำไมทำไมบางเหรียญถึงอยู่ข้างนอกบางเหรียญถึงอยู่ข้างในครับหลวงพ่อ
ค่ะ
คือเหรียญที่มีคุณค่าเราจะเก็บไว้ด้านใน
อ่า
อย่างอย่างที่หลังคาด้านในเราก็จะ
ครับ
เหรียญพระ
โอ
โอ้
พระเกจิต่างๆอะไรอย่างนี้ที่มีราคาเราจะเก็บไว้ภายใน
้
อืม
อื
บางคนก็ถามว่าหลวงพ่อไม่กลัวหายเราบอกไม่หายเพราะเรามีปืนอยู่
ม โอ้
ไหนครับ
<laughs> นี่ไงเป็นปืนเก่า
เฮ้ย
ปืนเก่ามากเลยค่ะหลวงพ่อคะเรียกว่าปืนอะไรอะคะ
ปืนคาบศิลาจ้ะ
ปืนคาบศิลา
ลาปืนคาบศิลาใช้
กี่ปีแล้วคะหลวงพ่อ
ก็ประมาณเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีเหมือนกัน
อย่างปืนคาบศิลาแล้วมาเป็นปืนแก๊ปแล้วถึงจะมาเป็นปืนบรรจุกระสุนหรือปืนลูกซองอะไรทำนองนี้จ้ะ
อืม
เราก็เอามาประดับไว้กับรถ
อ่ะ ใครอย่าลิมาขโมยพระนะโดนปืนแน่นอนเออ หลวงพ่อคะมองเข้าไปข้างในนอกจากเป็นแบบเหรียญพระแล้วยังมีแบงค์ด้วยแต่ว่าเห็นเป็นรูป พระเจ้าอยู่หัวของไทยเรา
จากตั้งแต่ รัชกาลที่แปดเป็นแบงค์ใบละห้าสิบสตางค์
โอ้ โหแบงค์ห้าสิบสตางค์ก็มีด้วยเออนะใครไม่เคยเห็น
อ่ามีมีจ้ะ แล้วก็มาแบงค์ใบละบาทของรัชกาลที่เก้า
แบงค์เป็นละบาทก็มี
แบงค์รัฐบาลนี่หนักนะครับ
อ่ามีจ้ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ซื้อหากันใบละสองสามพัน
นั่นน่ะสิครับ
จ้ะ
โอ้โห
ญาติโยมก็นำมามอบให้
ค่ะ
มีลูกหลานหลายคนมีอยู่แบงค์ใบเดียว
ค่ะ
เราก็เลยมาเก็บไว้ที่นี่ใครอยากดูก็มาดูกัน
อืมนะไม่เคยเห็นเลยนะหาดูยากมากแล้วมาดูที่รถหลวงพ่อแต่ห้ามขโมยเพราะโดนปืนเออ
ครับ
<laughs> หน้ารถยังมีหิ้งพระเลยนะ หลวงพ่อแบบว่านำมาทุกอย่างแล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผาด้วยค่ะหลวงพ่อมีความหมายไหมคะ
ในพิพิธภัณฑ์เราก็มี เครื่องปั้นดินเผาจากเมืองจีนและของทุ่งยั้งอุตรดิตถ์และของสุโขทัยเราก็เอาตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาโชว์
ครับ อา เอามาโชว์นะครับ
ให้แสดงว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเรามี
ให้รู้ว่ามี อืม
คืออย่างงี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยในพิพิธภัณฑ์มี
มีจ้ะ
ว่าอย่างงั้นเลย
นะคะ
อันนี้เรามาโชว์เป็นบางส่วน
ทีเดียวครับ
อื
ครับ
มอืม เดี๋ยวนะขอค้นก่อนนะคะหลวงพ่อ <laughs> ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอีก นะคะนอกจากปืนแล้ว มีไก่ด้วยอ่ะคือก็
อยากเข้าไปดูข้างในว่ามีเหรียญอะไรบ้างแล้วอะ
เออได้ได้โยมไปบีบแตร จะมีเสียงดัง
อ่ามีมีเสียงแตรด้วยเหรอคะ
มีเสียงแตร
ตรงไหนคะหลวงพ่อคะเดี๋ยวหนูขอ
อยู่ด้านโน้นสวิตช์ขาวๆเนี่ยอยู่ด้านโน้นอ่า
ด้านนู้นนะคะ
อ่าขึ้นขึ้นไปนั่งได้เลย
อ่าหนูขออนุญาตนะคะหลวงพ่อ
อ่าอ่าจ้ะขึ้นไปนั่งกดกดยาวๆนี่แหละสวิตช์สวิตช์สวิตช์ไฟขาวๆอ่ะซ้ายมือ
อันไหนคะ ซ้ายมือ
ข้างบนบน
ซ้ายมือ
นี่ไงนี่ไง
หาไม่เจอ
ข้างข้างพระน่ะ
ข้างพระ
ข้างพระยืนสวิตช์ขาวๆเห็นไหม
อันไหนคะข้างพระ
สวิตช์อ่ะเออเออเออกดกดยาวๆ
นี่เหรอคะนี่เหรอคะ
เออได้ละ เป็น
คือ
จะเป็นเสียงร้อง
คือรถคันนี้ไม่ใช่รถแล้วแหละ เป็นเป็นเป็นควายแท้ๆเลย
<laughs>
จริงๆเอาไว้ใช้งานด้วยเอาไว้แล้วก็มีคือหลวงพ่อจะเน้นเป็นเขาหมดเลยอ่ะ
เออจ้ะ
แล้วทำไมหลวงพ่อถึงทำถึงทำเสียงนี้คะ ก็ตามตามเขาควายเลยใช่ไหมคะ
จะให้ให้เข้ากับบรรยากาศตัวรถอ่ะเราประดับไปด้วยเขาควาย
อืมครับ
อ๋อ
เสียงร้องก็ต้องให้เหมือนด้วย
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเขาทำไร่ทำนาชาวบ้านก็จะเอาวัวควายมาเลี้ยงกันที่วัดเนี่ยมากินหญ้ากันเต็มไปหมดเพราะนั้นพอเขาเลิกทำแล้วหรือตายไปแล้วก็ก็เอาเขามามอบให้เราก็เอามาประดับที่ตัวพิพิธภัณฑ์และ
อืม
ครับ
ก็เอามาประดับรถแสดงถึงว่า บุญคุณของเขาที่ช่วยเกษตรกรทำไร่ทำนา
ชอบใจ เล่นไม่เลิก
เสียง
ชอบใจ
เสียงคล้ายๆชิน
เหมือนคุยกันรู้เรื่อง
เสียงคล้ายๆชินไงเสียงคล้ายๆชินก็เลยแบบว่าทำให้ดูว่าเสียงเหมือนกันลองนี่ลอง
ต้องกดกดยาวๆให้ให้หมดเสียง
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อ่าจ้ะ
อืมนะครับ
ใช้บ่อยไหมคะหลวงพ่อ
ไปในเมืองพ่อแม่ค้าขอเสียงหน่อย
อ๋อเหรอ
ก็บีบแตรให้เขาฟัง
อ๋อแม่ค้ารู้แม่ค้ารู้กันนะคะนะหลวงพ่อต้องเป็นคนกดแน่เลยเพราะหลวงพ่อนั่งตรงนี้ ใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่ก่อนคนขับเขาเวลาเลี้ยวครับมันกดแตรลำบากเราก็ย้ายไปกดเอง
อ่าครับ หลวงพ่อกดให้
โอ้หลวงพ่อกดเองเลย
เออจ้ะ
เออ
네 마음 알아. 빈틈 있을 때 소홀해졌을 때 당신만 바라보는 남자.